อ่า น้ำได้แล้วครับน้องบิวคนสวยจากนิติพลครับ
อืม
อุ้ย
นี่ค่ะน้องบิวค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ เท่าไหร่อะคะ
ก็
ฟรีครับไม่เสียสตังค์ครับ
ฟรี
สำหรับน้องบิว
โอ้
แต่ว่าขอแลกกับเบอร์โทรได้ไหมคะ
มีอะไรติดต่อออฟฟิศดีกว่าค่ะ
อืม
แลกกับเบอร์โทร
มีเบอร์ออฟฟิศไหม
มีแต่เบอร์ออฟพงษ์พัฒน์เอาไหม
จะเอาไปทำไม
ไปนั่งสบายๆไปนั่งนิ่งๆเลยเดี๋ยวพี่บริการเองไป
นี่
เป็นไงบ้างคะ
โอเคค่ะเนี่ยเขาเรียกว่าวิธี
เสร็จยัง
shading ทำให้รูปหน้าเราเรียวเหมือนเกาหลีค่ะเสร็จแล้วสวยๆค่ะดูเลย
เดี๋ยวพี่ขอดูหน่อยนะโอ้เขาเรียกอะไรนะคะ
shading ค่ะ
ดิ้งดิ้ง เกี่ยวอะไรกับไอ้ร้านแต่งงานนะคะ
อุ้ยอันนั้นมัน wedding ค่ะอันนี้
ฮะ
shading คือการ light รูปหน้าให้มีมิติเรียวเป็นสาวเกาหลีแบบนี้ค่ะ
เออเหรอคะ
เห็นไหมเหมือนแล้วดูดิหน้าเหมือนกันเด้เลย
อุ้ย อุ้ยก็ทำเรียวจริงด้วยอ่ะอุ้ยหน้าเริ่มเหมือนแล้วอ่ะเริ่ม
ใช่ไหมคะ
พี่จอยคนสวยครับ
เหมือนแล้ว อุ้ยน้องบี
ครับโอ้
เป็นไงบ้างคะ
พระเจ้า
หน้าพี่เรียวไหมคะน้องบี
นี่มันมันเริ่มเรียวนะครับพี่เหมือนหงส์ลิเวอร์พูลมันค่อยยาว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 เรียวจนสุดท้ายเนี่ยกลายเป็นคอห่านวางอยู่ตรงนี้นะครับผม
คอหานละ
มันเรียวครับ
น้องบีคะ พอลงไปคอหานพี่รู้สึกเหม็นๆยังไงไม่รู้อ่ะมันเรียวแปลกๆนะคะพี่ว่าไม่ใช่แล้วค่ะ
โอ้เหรอครับ
เรียวหน้าเรียวโอ้โหหน้าเรียวเหรอน้องจอย
พี่อยากหน้าเรียว
ครับผม
ไงพี่
หน้าเรียวทำยากมากเลยไปตายแล้วเกิดใหม่นี่ยังหาหน้าเรียวยากเลยเธอเนี่ย
อ่ะเออ จริงเหรอฮะ
นี่สร้างสรรค์ไหมเนี่ยฮะ
ทำไมอ่ะ
ลมเสียนี่กลุ้มใจอยู่นะเนี่ย
เอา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 
อ๋อเครียดอยาก
ทำทุกวันเนี่ยไม่รู้
อยากหน้าเรียว
ก็ไม่รู้ว่าจะต้องแต่งหน้าแบบไหนคือน้องบีเนี่ยเขาเป็นคนที่หลายอารมณ์มากไงน้องเอ๊ะบางทีบางวันเขา
อ๋อ ครับ ครับผม
เช็ด
ก็อยากได้แบบว่าอยากได้แบบเกาหลีเกาหลีแต่งหน้าเกาหลี
อ๋อเกาหลีเกาหลีเราก็ไปทำเอ่อตุ๋นโสมดิ
ตุนสมสมตุน
ครับผม
เรา
ทำไมอะ
ไก่ดำตุ๋นโสมไงแบบ
ไก่ดำ
เออ
เกาหลีไง
ไม่ใช่แล้วค่ะไม่ใช่ไม่ใช่
เฮ้ย มันคนละอย่างลูกพูดถึงเรื่องแต่งหน้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนค่ะคือเอว่าจริงๆแล้วเนี่ยพื้นฐานรูปหน้าเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดถ้ารูปหน้าเราสวยเนี่ยแต่งอะไรก็สวยคือนอกจากแต่งหน้าแล้วเราก็มีอีกหลายวิธีเลย
อืม ที่ทำให้หน้าเรียว
อ่าใช่แล้วค่ะเอว่าไปปรึกษาคุณหมอดีกว่าคุณหมอน่าจะให้คำตอบที่ดีได้ค่ะและตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับคุณหมอมิ้นเมธชนันเลิศชุนหเกียรติแล้วค่ะสวัสดีค่ะคุณหมอ
ครับสวัสดีครับหมอ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
คร
ค่ะสวัสดี
คุณหมอ
ับ
ค่ะ
จะมีปัญหาจะมาปรึกษาคุณหมอนะคะปรับโครงสร้าง
ครับผม
โครงสร้างให้หน้าเรียวอย่างเงี้ยเหรอคะอยากให้หน้าเรียว
หน้ายังไงดีคะ อือฮะ
ครับ
สวยเหมือน
สไตล์เกาหลีใช่ไหมคะ
ใช่
ครับ
ค่ะ
มีการผ่าตัดเหลากระดูกนะคะค่ะหรือว่า
ฮะ ครับ อ๋อ
ชั้นต่อมาก็จะเป็นการใช้สารละลายกล้ามเนื้อหรือโบท็อกซ์นะคะเข้าไปฉีดอีกวิธีหนึ่งก็คือการฉีดสารละลายไขมัน
อ๋อ อ๋
ค่ะ
ค่ะ ก็ได้เห็นผลเช่นเดียวกันค่ะ
อ
คุณหมอคะแล้วตอนนี้ที่เห็นเขามีโฆษณาว่าเป็นไหมละลาย
อ๋อค่ะ
ครับผม
เกาหลี
อันนี้เป็นนวัตกรรมล่าสุดเลยนะคะค่ะก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่ช่วยในการปรับหน้าให้เรียวขึ้นได้นะคะเพียงแต่ว่าวิธีนี้เนี่ยอาจจะก่อให้เกิดอาการเขียวช้ำได้นะคะค่ะ
เออ ล่าสุดเลยใช่ไหมครับ ครับผม อ๋อ
แต่ว่าก็สามารถหายได้เองภายใน หนึ่งถึงสอง อาทิตย์ค่ะ
ดูตามข่าวว่าบางคนทำไมฉีดแล้วเหมือน
อืม
เออ
มี อะไรผลกระทบที่ไม่ดีอันนั้นเกิดจากอะไรใช่
เอฟเฟกต์กลับมาเหรอคะ
นะอาจจะเกิดจากการที่ฉีดผิดวิธีนะคะ หรือว่าการใช้สารหรือตัวยาที่ไม่ถูกต้องนะคะ
อ๋อเหรอฮะ ครับ
ดังนั้นถ้าเกิดว่าเราอยากจะแก้ไขรูปหน้านะคะ หมอแนะนำว่าควรจะพบกับคุณหมอผู้เชี่ยวชาญดีที่สุดค่ะ
อ่านะฮะ
ผมมีปัญหามากเลยครับภรรยาผมชอบทำหน้ายักษ์นะครับผมไม่มีความสุขเลยครับคุณหมอมีวิธีจะรักษาหน้ายักษ์ภรรยาผมไหมครับ
ค่ะ อันนี้พี่จิ้มต้องรักษาเองแล้วล่ะค่ะ
รักษายังไงครับ
ยังไงฮะยังไงฮะ
ก็พี่จิ้มก็ต้องเลิกเจ้าชู้กรุ้มกลิ่มนะคะ เดี๋ยวหน้าภรรยาพี่จิ้มก็จะหายเองค่ะ
อุ้ย
เออเป็นยังไงล่ะ
หน้ายักษ์ก็จะหายเข้าใจไหมไม่ยักษ์ก็ยุบอ่ะ
อืมก่อนอื่นต้องขอบคุณคุณหมอก่อนที่มาให้คำปรึกษากับเราในวันนี้ขอบคุณมากค่ะคุณหมอ
ทุกความสวยเป็นไปได้